Johan Cruyff ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำนานในโลกฟุตบอล แต่เขาคือมันสมองของโลกฟุตบอล คนที่เป๊ปเนี่ยเรียกว่าอาจารย์ วันนี้บาโจจะพามารู้จัก Johan Cruyff ใน 3 2 1 ชื่อเต็มๆของเขาคือเฮนริกโยฮันเนสครัฟหรือว่าที่ไทยเราเองเนี่ยจะเรียกว่า Johan Cruyff นะครับแต่ต่างชาติเนี่ยที่ผมไปถามเพื่อนๆมาเขาเรียกว่า Johan Cruyff เขาเกิดที่เนเธอร์แลนด์นะครับปี 1947 และเขาเองนะครับเป็นเด็กปั้นของอาแจกนะครับสามารถขึ้นทีมชุดใหญ่ได้เพียงแค่อายุ 17 เท่านั้น และที่สำคัญเนี่ยแมตช์เดบิวต์เขาก็ยิงได้เลย และสถิติของ Johan Cruyff นะครับที่เขาเล่นให้กับอาแจกนะครับเขายิงไปทั้งหมด 250 ประตู และทำไปอีก 185 แอสซิสต์นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าแชมป์ลีกเนี่ยเขาได้ถึง 8 สมัย และที่สำคัญไปกว่านั้นนะเขายังพาอาแจกนะครับเป็นแชมป์ยูโรเปียนคัพ 3 สมัยติด และหลังจากนั้นนะครับเขาได้ย้ายมาบาร์เซโลนานะครับในปี 1973 นะทั้งยิงทั้งจ่ายเนี่ยรวมกัน 150 ลูกนะครับและเขาเองเนี่ยก็พาบาร์เซโลนานะคว้าแชมป์ลีกนะครับครั้งแรกในรอบ 14 ปีเลย และ Johan Cruyff กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับเขาทำไป 33 ประตูจากการลง 48 นัดนะครับเขายังพาเนเธอร์แลนด์เนี่ยเข้าชิงบอลโลกในปี 1974 นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเขายังได้รางวัล Golden Ball อีกต่างหาก และตลอดการค้าแข้งของเขานะครับเขาลงไปทั้งหมด 732 นัดนะครับยิงไป 406 ประตู และทำไปอีก 254 แอสซิสต์และเขาก็ยังคว้ารางวัลบัลลงดอร์นะครับไป 3 สมัยนะครับซึ่งเป็นปี 71 73 74 นั่นเอง และได้รางวัลผู้เล่นแห่งศตวรรษนะครับจาก IFFHS และเขายังได้อันดับ 3 ของโลกนะครับในศตวรรษที่ 20 จาก French Football หลังจากเลิกเล่นนะครับเขายังได้มาคุมทีมบาร์ซ่าและสร้าง Dream Team ขึ้นมาอีก ซึ่ง Dream Team ของเขาเนี่ยก็คว้าแชมป์ลาลิก้า 4 สมัยติดที่สำคัญยังได้ UCL ด้วยในปี 1992 นั่นเองนะฮะนี่แหละครับ Johan Cruyff ราชาแห่ง Total Football ผู้ที่ไม่ได้แค่เล่นบอลแต่เขาคือผู้ที่วางรากฐานของฟุตบอลสมัยใหม่ Johan Cruyff